เข้าหาแล้ว มาขยับเข้ามา ต่อยได้หมัดซ้ายครับ เป็นมวยเล็กนะครับนะ ต่อยได้หมัดหนึ่งสองเข้าไป มาประกบเข้ามา ต่อยได้หมัดซ้ายขวาไม่ต้องหลับตาอะไรอีหนูเออนั่น เข้าหาแล้วครับ ไปขวาต่อยขวาครับถีบขวาต่อยหมัดซ้ายไว้ไฟแดง เข้าหาการกระพงกระยมตีเลยครับโอ้โห จากทีมงานของผู้ใหญ่โก้ครับ มาแทงได้เข่าครับ มาเอา ล้มลงไปเอามา ไม่ต้องหันมามองพี่เลี้ยงลูก แต่ทีมงานเราหล่อเหมือนเดิมนะครับ พยายามมากบตบด้วยเข่าขวาเลยครับฝ่ายแดง ต่อยได้มา ประกบใน แทงได้เข่าขวาครับเจอเข่าขวาเข้าไป ต่อยได้หมัดหนึ่งสองหนึ่งสองครับมา ครับ มาคู่ที่ห้า นะครับ คู่ที่ห้าแก้มบุ๋มกับพรสวรรค์เบิกนวมเลยครับคู่ที่หกกึ่งกล้องกับบิ๊กจอร์จเบิกนวมเลย นะครับ มวยสามยกครับ นะ ครับกึ่งกล้องสอนสมกฎกับบิ๊กจอร์จครับ คู่ที่เจ็ดก็จะเป็นเพชรประภาศักดิ์เฉลิมกับข้าวฟ่าง กาแฟเดรี่ชาครับ ยกที่สองครับลูก มีใบเดียวกระดาษไปไหนแล้วกี้นี้วางอยู่ที่ตรงนี้ ให้เนี่ยพระกิจเขียนมาใหม่ อ่านี่นี่เนี่ย มา ทีขวาครับ เตะขวาเอาครับ ครูเสือว่าไงครูเสือ ตอนนี้ครูเสือบอกไม่ว่าไงครับเพราะตอนนี้ครูเสือแก นะฮะไปบวช อ่านแล้วครับเอาเอาล้มลงไปลุกมาลุก ยกที่สองแล้ว แม่ ลูกป้องกันนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ จับได้พยายามจะพลิกครับหน้าแทงเข่าสวนเข้าไปเอาต่อยแม่น้ำเงินสับศอกขวา โอ้ระยะใกล้ๆครับ ขยับโยกเข้าไป ฝ่ายแดงก็เดินนะครับน้ำเงินนี่ เล็กแต่ไม่ธรรมดานะครับนะดูเห็นไหมฮะนั่นแหละครับ หัวจะที่ไหนเอาแก้ ตอกกลับเข้าไปอีกเอา มา เออเอา ฝ่ายแดงพยายามจะกดแทงได้เอาขวาเข้าไปตัวเล็กมันก็ไม่ยอมครับ อ้าวหมดยกที่สองแล้วมาที่เล่นเล่ครับ ทั้งคู่นี่ เปิดกล่องวันนี้เลย เอาไม่เป็นไรครับ ว่าถึงเรื่องราวของมวยบ้านเราเนี่ยนะครับนะตอนนี้นี่ อย่างครูเสือนี่แกก็ทำมวยล้มลุกคลุกคลานมาบ้างอะไรบ้างแต่ลูกศิษย์ของแกหลายๆคนเป็นทหารนะครับนะบรรจุทหารรวมทั้งลูกชายด้วย นะครับก็ถือว่าต่อยมวยจนได้ดีแล้วครับนะขณะที่ อาจารย์ทีมงานของ อาปกิจลูกบกนี่ก็ทำมวยในระดับแชมเปี้ยนนะครับนะแล้วก็เป็นกีฬา ดังๆหลายคน นะครับนี่คือผลผลิตจากสิงห์บุรีเรา นะจากอ่างทองเรา ครับคู่ที่ห้าแก้มบุ๋มกับ พรสวรรค์รอครับนะกึกก้องกับบิ๊กจอน ใส่นมเลยครับนะแล้วก็เพชรประภากับข้าวฟ่างครับ มา ยกที่สามยกสุดท้ายครับ นั่นแหละครับไอ้ตัวเล็กก็สับศอกหมุนมาลูกไม่ชั่วเออเออนั่นแหละ ศอกมวยไทยไม่ใช่สักกระเบือลูกเพราะสักกระเบือมันจะพลิก แต่ศอกมวยไทยเป็นอาวุธเออ มาแทงสับศอกคืนแทงเอาแดงแทงเอามา น้ำเงินดัน ออกขวาแทงขวาครับ พยายามโยกเข้าไป ประกบในครับแทงได้เข้าซ้ายเข้าไป แทงได้เข้าซ้าย เดินทางมาถึงยกที่สามยกสุดท้ายแล้วครับ ปีเชอร์จอมนัวครับ เข้าประกบในแล้วครับจับได้พลิกตีที่โขซ้ายแทงได้โขขวาครับมาทางฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ยอมครับตบด้วยเข่าขวาคืน วางขวาจับศอกขวาเข้าไป รับ แทงซ้ายเอาแทงขวาคืนเอาเอามา หมดยกที่สามยกสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่การตัดสินของกรรมการนะครับนะทำการรวบรวมคะแนน นะครับ ทางหันได้ชูมือให้ฝ่ายแดงครับ ดากี้ติดปากโก้ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
ได้ไม่เป็นไรลูกเก่งเก่ง ฝั่งนี้ลูกดากี้มา
ครับทางได้นะครับนะก็มอบเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกหลานและครับนะขอบคุณ นะท่านประสิทธิ์สอนยันครับ นะขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ นะ